นี่พี่น้องกำลังดังฟืนดังไฟเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้กำลังดังไฟค่ะ ว่าสิปิ้งหมกเห็ดนั่นแหละพี่น้อง เดี๋ยวต้องให้มันเป็นถ่านซะก่อนค่ะ ค่ะ ไฟมันก็เป็นถ่านแดงแล้วเนาะพี่น้อง ไฟกล้าแล้ว เฮาก็จะปิ้งพี่น้อง หมกแบบปิ้งเอา ใส่ใบตอง ปิ้งแบบบ้านนอกบ้านนอกค่ะ หมกแบบบ้านนอกบ้านนอกค่ะ บ้านปุ๋ยนี่แหละบ้านนอก มันก็จะหอม แล้วพี่น้องก็เอาตั้งไฟ เฮ็ดไฟอ่อนๆ ค่ะ มันจั่งสุกไว หมกเห็ด หมกเห็ด ไอ้เห็ดบานค่ำพี่น้อง กินฮ้อนๆ กินอุ่นๆ มันจั่งสิแซ่บ ส่วนหนึ่งแบ่งแกงค่ะ ตัวหนึ่งก็เลยหมก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดหมกค่ะ หมกบักใหญ่ อย่าหัวซาเด้อค่ะ มันบ่มีไม้คัด ก็เลยเอาตอกนี่ล่ะมัดเอาโลด แบบอินดี้นะคะ บ่ได้สนใจ เฮ็ดกินเองเนาะพี่น้องเนาะ โพดโพดโพด นี่ล่ะ หมกเห็ดของแท้ค่ะ ของแท้ของดั้งเดิม เฮ็ดคืออีสานบ้านเฮาเฮ็ดเป็นแบบลูกทุ่งลูกทุ่งนะพี่น้อง แต่มันสุกแล้วก็เอาออก สังเกตดาก โอ้ ดากมันไหม้ก็เอาออก ซ่อมไปเรื่อยๆ ค่ะ เบิ่งสังเกต กะว่ามันสุกก็เอาออก ฟดบึบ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 อยู่ หมกใส่ใบตองกล้วยค่ะ หอมหอม ใส่ผักอีตู่ค่ะ ในการหมกนี่เฮาก็ปรุงซะก่อนค่ะ จั่งพี่น้อง จั่งเอามาหมกค่ะ ใส่ปลาแดก แจ่ว เกลือค่ะ บักพริกหลอ สุกแล้วตัวนี้ สุกแล้วก็ใส่นี่ สุกแล้ว ใส่บักพริกหลอ ปรุงรสนะพี่น้อง ได้ที่แล้วก็ตักใส่ เฮาเฮ็ดหมกหน่อไม้ล่ะ เฮาก็ตักใส่ ตักใส่ใบตอง ที่เรียบร้อย เสร็จสรรพพอดี เดี๋ยวเฮาก็สิมากินกันนะพี่น้องเนาะ หลายหมกอยู่ เนี่ย เป็นเนี่ย พ่อเอากินหมกเห็ดบ่ ได้ละพี่น้อง เออ นี่ล่ะ หมกเห็ดว่าหั่นนี่ สุกแล้ว สุกแล้ว มีบักพริกหลอนำพี่น้อง นี่บักพริกหลอนำ ใส่ผักอีตู่พร้อม ชิมมันก่อนเนาะ หอมหอมอ่ะ เอาบ่ดอก ผู้ลางคนก็จะว่าใส่ใบอันนั้น ใบตองสาดก็ให้หอมมา มาเด้อ มากินนำกันค่ะพี่น้อง นี่ข้าวเหนียวร้อนๆ นะคะ กินแบบบ้านๆ ตำบักหุ่ง ใส่นิดจักหน่อย
แห้งเบิด
เยี่ยมๆๆๆ แบบ
อิ่มแล้วบ่
แม่บอกแม่ มันตำ ใช่ ตำบักพริกหลอกันใช่ แซ่บ ใส่ผักอีตู่หอม มันจะเป็นของกินข้าวเหมือนกัน หมกเห็ด หมกเห็ด มาจากอีสานบ้านนา ที่สุดเลยค่ะ พี่น้อง พี่น้องเมนู หมกแบบลูกทุ่ง เนาะ จั่งใด ฝากซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะคะ จริงๆ พี่น้อง บ๊ายบายจ้า